ดู ขับโอมานี่นะ
ฝนตกซ้ำนี้อึ่งก็อ้อได้ทุกคนเอ้ยบ้านรับแร่ได้อุดมสมบูรณ์ขนาดยังวะ
โอ้สุดยอดเลยนี่นะ
สองโตละ
โตโตเร็ว
อื
ฮะตอนนี้หยิบมาดู
ม
เฮ้ยฝนจะตกอีกแล้ว ปั๊บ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 
อุดมสมบูรณ์ขนาดคนนะตกซ้ำนี้ก็อ้อนะอึ่งนะ
ไปกินข้าวกินน้ำทุกคนเลย
เขาเอิ้นว่าอึ่งเป็ดนี่นะใหญ่ซ้ำนี้ละ คล้ายๆอึ่งอย่างแต่บ่แม่นอึ่งอย่างได้นี่ ต้มเปื่อยไว้แซ่บพร้อม
อันนี้ป่ะ อึ้งกะอึ้งมาแดงทุกคนอึ้งมาแดงที่แบบมัน
แต้มแรกมากเลยทุกคนนี่
ตัวที่เฮาเป็นตอนตอนหัวแรกนะที่เฮามัน
เออนี่ นี่นี่
เท่าทุกคนเลย
อึ่งอยู่บ้านรับแร่นี่
เดี๋ยวไปหาเลาะจับทุกคนเลย
อึ่งมาแดงได้แต้มหนึ่งละ
ที่สำคัญนี่ก็คือการในบ้านหางเลยนะการโพส
ผมต้องไปไกลทุกคนนะ
ตามบ้านบ้านหางนี่แหละตามหลังคาแล้วทุกคนเลย โอ้โหสิได้เลยบอนะ เดี๋ยวไปลุ้นเลยทุกคนว่าสิได้เลยบอ พอได้ต้ม มื้อก็เอา
นอนเลยทุกคนเลยนอนนอน
แรกของปี
ตื่นมาฝนยังบ่เศร้าตกอยู่ เลยปลุกมาทอดลุกมาการบ้าง แต้มแรกมาแล้วทุกคนนะตัวแรกเฮาเห็นโตสองโตตัวแรก โอ้ปุ๊บปุ๊บเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
อึ้งกันอึ้งอึ้งเผาไปละ
บ่เห็นได้
ตัวตัวมันไปอึ้งเผานะ
บ่
เอามันรอกเอาเลยเฮ้ย
เสร็จ
แล้ว โอ้โหเลยนี่นะ ได้เนี่ย
ลง
เฮ้ย
เขตนี่ตัวนี้แต้มสองมาแล้วทุกคน นี่ สองแต้มเลย ไปไปกันต่อทุกคน
เบอร์
แต้มสามมาเลยทุกคนนี่ นี่อึ้งนี่มันต้องลงน้ำอึ้งนี่ทุกคนนะนี่ สามแต้มละได้นี่ได้การอยู่บ้านรับแร่เนี่ยบ่ท่อนที่คนละกระตุกเข้ากับกระตุกหนึ่งทุกคนเลย ลองเบิ้งไผ่เสียได้ก็กัน พุ่งบ่ท่อนลงแล้วพุ่ง แสงมามาบอยู่พุ่งบ่ท่อน นี่หนังอยู่นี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 ่เจออีกแล้วนี่ นี่ ที่เด็ดที่เด็ดทุกคนต้มแซ่บเท่านี้นี่ แต่เป็นมะขามมันอ่อนนี่บ้า โอ้ฝนกระลิ่นบ่เศร้าทุกคนนะฝนลิ่นอยู่ได้เดี๋ยวนี้ฮะ นี่หลังคาบ้านรับแรกทุกคน ไป ไปกันต่อ
เอามาจากเนาะ
เจอตัวบิ๊กบิ๊กแล้วตัวนี้นะพี่พี่ นี่ อึ่งอย่างตัวนี้นี่นี่นี่ ตัวบักใหญ่เลยนี่ อันนี้มันอึ่งน้อยนะนี่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ ที่เด็ดทุกคนที่เด็ดนี่ โอ้ นี่ใหญ่กว่างูเลยลงไป ไปไปกันต่อ การอึ่งอยู่บกทุกคนเอ้ย บริการอึ่งอยู่น้ำได้นี่
การต่ำทางได้ ถามมันหา
โอ้เจอแล้วเจอแล้วทุกคน ตัวใหญ่นี่กันนี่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 ทุกคนนี่ นี่ ปึ๊บ อ้าวเริ่มลายตัวแล้วทุกคนเอ้ย นี่ทุกคนนี่เจออีกแล้วนี่ ปึ๊บ โอ้ เฮาก็เริ่มได้ลายแล้วบ่ทอดเริ่มได้ลายทุกคนเดี๋ยวเฮาไปโฮมกัน เดี๋ยวการไปเรื่อยก่อน
ได้แล้วเผาตัวนึง
ได้เหรอ
โลเห็นเด้อ
เออ โกลในผ้าถอดอึ้งทุกคนเอ้ย เจออึ้งเผาเลย ไปไปกันต่อทุกคน เออ
โลเห็นมัน
นี่ทุกคนเจอแล้วนี่ นี่ ปึ๊บ สองตัวเลยมองนี้นี่ อันนี้อยู่นี่นี่ นี่
ไปมึงวะ
เดี๋ยวว่าฟังมาก่อน
ไปลอกมึงด่านมดหัวซะ โลรัดรัดกันนี่เอา
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้พี่ทุกคนนี่
โคตรโตเลยเฮ้ย สามโตหัวเลยนะ
โถเลี้ยงสับลาบอยู่วะ
โคตรไปละ
นี่นี่
เทศแดนได้ดองคุณไปเลยนะ
เห็ดหน้า โอ้เจอแล้วทุกคนนี่
ไปไว้
โอ้ตัวใหญ่เด้อตัวนี้นี่อึ่งยางอันนี้นะ นี่ทุกคน เป็นอึ่งยางใหญ่เด้อตัวนี้นี่ ปึ๊บ เพทุกคน คุ้มขนาดนะเฮามันนี้ไม่ต้องไปไกลนี่ก้านแถวบ้านรับแร่นี่ก็ว้ายนี่อยู่นี่ทุกคนนี่ ปึ๊บ ฮะ เห็นนี่เหรอ โอ้บ่ทอดเพิ่นมาอึ่งเผาขนาดทุกคนนะ บ่ทอดได้หลายโตแล้วอึ่งเผาเฮายังได้แต่อึ่งย่างกับอึ่งเป็ดอันนี้ บ่ทอดได้สองสามโตแล้วมั้งอึ่งเผาเพิ่นคือมานใช่ปะ โอ้ตัวนี้อยู่นี่ พึบ เจออีกแล้วทุกคนเจออีกแล้ว นี่ เจออีกแล้วครับท่าน เจออีกแล้ว ตรงนี้อยู่นี่นี่ เรียบร้อยดี นี่ตัวนี้นางแคมโหนี่ เรียบร้อย เอาเอามาพักฝนก็ทุกคนเลย ฝนก็ลิ้นอยู่บ่เศร้า เพิ่งอึ้งเฮา นี่ทุกคนนี่ นี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งของมาทอนมันได้หลายไปได้ เกือบเทงขึ้นแล้วตอนนี้ทุกคนเลยตื่นลงมาการอึ้ง ฟ้ามาเริ่มแย่ตามาบมาบดิ ถ้าเบิ่งของมาทอนมามาโฮมกันทุกคนแห้งได้หลายได้นี่ ท่านจะกินนะตอมมื่นนี่
đi đi
เออ
อันนั้นปะเอาแล้วตอนนี้เราโตโตโตแล้ว
นี่ได้เลยทุกคน
ตัวตรงมาให้มากนั่นนี่แหละ
นี่ตัวนี้ก็ออกมาเนี่ย อึ้ง แห้งมากแห้งมากแล้วได้ ของเขาก็ได้ประมาณนี้ทุกคนนี่
ขังเสื้อมอนึงขังเสื้อมาเลยมาขังได้เลย
เอออันนี้ไปไปได้แล้วแค่บดปิดไว้เข้าใจกัน
มันไปนะดอกไปเฮ้ย โอ้ตัวใหญ่เนาะตัวเนาะมามาล่มหนึ่งก่อนก่อน
อืม เบิ่งดูของบทอนเนาะของบทอนได้หลายนี่
คอนปลุกไว้นะ
ดึงเขาสามโตพู
เออตัวลายๆอยู่เนาะ
อืม
มันไม่ตายมันจะอึ้งดิเฮ้ย
บ่ตายแล้ว
อึ้งเผาอะไร
อืม
เขตเนี่ยเอาเอา
บ่ตาย
ตายได้เขตดิเซอร์
เขาก็มีเขาก็มีเคสตัวหนึ่ง
เขตนี่มาเอาเฮ้ย
อืม
ปล่อยเขตตัวนี้
มันจะน่าตัวนี้โอ้ได้หลายทุกคนเลยนี่
โอ้
ซ้ำต้มในเลอเฟอร์แล้วซ้ำนี่ฮะ
โอ้ต้มเส้นหมูขาวมันอ้อนนี่นะ
โอ้กู
ได้หลายเลยเนาะ ฮะนะ
เอา สีเท่โฮมกันก็ทุกคน มื้อกินต้มอึ้งทุกคนเอ้ยเออดองไปละโอ้ดองละ เอาเมโลจ้ามาเมโล
สี่
เออคุบไว้คุบไว้
เอ็ด
นี่ท่อโฮมกันทุกคนบดได้น้อยได้นี่ เรื่องโน้ม อ่านหองเลยปวดปวดเลย บ่าวทอดยังบ่เศร้าอยู่เอามาเศร้าฝนก็ บ่ไหว บ่าวทอดมันยังไปการต่ออยู่ เอาน่าจะพ่อเลยทุกคนนะ เป๊ะเลยเป้นเซอร์ไปตัวหนึ่งละ ได้หลายเติบแล้ว ซ้ำต้มน่ะเลยเฟอร์แล้วสองคน ปุ๊กำลังดังไฟทุกคนเลย กินต้มอึ้ง อึ้งเฮาการกับบ่ทอนเมื่อคืนนี้แหละ แถวนี้ละเฮาการนะแต่บ้านรับแร่บ้านหางแถวนี้เลย นี่อึ้งใส่ได้แถวนี้ได้ เดี๋ยวดังไฟโละเมือกมันออกก่อน โละอย่างมันออกก่อนจังปรุงเขิงต้มมานี่ ให้เบิ่งอึ่ง บ่ตกบ่แห้งนะเมื่อคืนนะตกแห้งหรือว่า ถ้าตกบ่แห้งก็ยังได้หลายเติบหลายทุกคน นี่โอ้ขึ้นมาอยู่พี่นี่ โอ้อึ่งโพดอึ่งเผาก็มี เดี๋ยวสิต้มน้ำร้อนแล้วโละเมือกเนาะ
วัดโมโห
นี่ทุกคน ทั้งอึ่งย่างมีทั้งอึ่งเป็ดมีทั้งอึ่งอึ่งเผาอึ่งโพด ต้มปนกันเลยเดี๋ยวสิต้มน้ำร้อนโละเมือกมันออกก่อน
ได้เมื่อสองโมง
เดี๋ยวล้างก่อน
ผมเขาง่ายอยู่ ว่างปังว่างนั้นกูพูดหมด กูกวานไปเถอะ
เออ เพิ่งตาดที่รับมันไปนะ หือผีได้แบบนี้ได้
เออนะเมื่อไรด้านนั้นนี่ไหม
เดี๋ยวนี้แหละป้านี่นะ
ยางผ้าไปนี่ไหม
เทิงหัวกินน้ำนี่นะ เอาปดเลยทุกคนเลยนี่ ที่เราจะไปล้างเมือกอ้อ กันต้มเลยเนี่ยเมือกฟูขึ้นมาเลยนี่ มันบ่แซ่บ ใกล้กับขันแก๊กแก๊กอยู่
ตลาดว่ามันต้องหาแน่
เดี๋ยวจะน่าไปจัดการเพิ่นก่อนทุกคนเลย
ลาย ทิปฟ้า
ใกล้ๆบ้านหางนี่แหละใกล้หันก็ได้
มีแต่บ้านที่เจ๊แค่เหมือนเนาะ นะเฮ้ยเบอร์นี่ไปล้างๆใช่ไหม
เจอบ่อนนี่ก็
เออส้มพัดเลย
เจอเจอเบอร์มะขามเพิ่มเข้าไป
เออ เจอเบอร์มะขามเจอเบอร์นี่เบอร์ส้มมันสมอง ส้มเลย หรือมะขามพึ่งนี้ให้แคบ ที่แจ้งกับป้าเลยกูนะยังทำแจ้งนะคุณแต่ ถึงมาแล้วคุณนะ ถึงมาไหว
นี่คนนี้
ถึงมาคุณโอ้
ฤดูกาลแรก ได้กินอึ่งแล้วมันนี้ฮะ
ถึงมาลงมาย่าง
เดี๋ยวปรุงเครื่องต้มก่อนทุกคน เอา
แตะออกไปแตะโดด
ได้ที่เลยทุกคนเลย จากล้างเมือกไปที่เรียบร้อยนี่
มือก็หนังอยู่หันเด้
จะเมื่อกี่ตัวนะ
นี่ใบมะขามแล้วก็มาเล่นฮะใส่
ดูดไปแตะ
น้ำพดแหละ
นี่แตะเจ็บรถ
เอาวัตถุดิบมาลงได้นะคืออึ่งนะเองทุกคน
นี่นี่
แซ่บแน่นอนมันนี้นะ ครั้งแรกของปี
อาตู้ก็สุดนักมีสมอชาติ
อึ่งโพดอึ่งอย่างปนกันเลย อ่ะลงไปเลย
โอ้ยนี่นะ ดูนะ
โอ้มีน้ำมีน้ำ
อาตู้ก็สุดนักสมอ
มีน้ำต้องจับใส่ที่ละโตทุกคนมันมีน้ำ น้ำอยู่ในถ้วย
มอแล้วก็มาในอาร์ตนี่ดูโห อายมาเขาทำเรื่องตื่นตื่นก็ตายนี่ ทำที่เกิด
เปิดไม่ได้เลยนะ
บ่ได้เลย ไปไปเลยห้าวมัด ก็บ่ได้
นี่ไปเลยดีนะ
นี่นะ
อะไรครับบ่หายบ่ซะมื้อนั้นนะ
อ้าวแม่นเขาได้ยินเธอเขาหายแล้วนี่เขาตกว่าเขาอยู่บ้านหุ่นนะกระโดด
เออ
โยไปได้ยินเขามาซิมเขา ระวังเด้อ บอก บอกกระโดดว้าวอยู่ได้ ของห้อง ของ ของเจ้าเมืองกับ ห้องเจ้าเมือง
เอาทาจะหน่อย ต้มมันเปื่อยๆทุกคนเจียวกับเจียวมาเล่นนี่เอาจี้มาเล่นไว้ละ
ไอ้ ว่าเขาบ่ยี่ไปพูดลูกตั้งเลย
ตำใช้เจียว
ไอ้เขาบ่ยี่
อีกกับต้มอึ่ง
หู้ไปแล้วเขาบ่ยี่แต่หู้ใหญ่
เอาละเดือดปุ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 ดแล้วต้มอึ่งเข้าไป อืม เปื่อยมาแล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ภายในสามสิบปืนเนาะมาไม่เงินเนาะไม่พอนะ
เอาละเริ่มเปื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
มันฝ่ายพระเจ้าได้
นี่เบื้องน้ำมันก็
ฝ่ายนานี้
ตัวเอาเลย ธนาคารมายืมเงินธนาคารเอามา แต่เพลอมันยืมมามา
โอ้น้ำมันเข้มข้นส้มทุกคนเลย
สามร้อยล้าน
เออ
ใส่ใบมะขามอ่อน
ตามร้อยล้านปีนึงที่เราเห็นตรงไปวันนี้
เทสมันก็น่าเปื่อยซ้ำเลยล่ะ ได้ละมั้งนี่
ซ้ำไหมเนาะเป็นปีกับแล้วพกแล้วพกเจ็ดสิบล้านพอแล้ว
เจ้าเปื่อยแหละทุกคน
ในใจตอน
จะมันกำหนดมันจะปี
สามร้อย
เปื่อยแล้วไปกินข้าวกันปะ
แต่ระยะยาวมันก็มีแพง แต่ระยะสั้นนี่แพงนะ
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
เออกันว่าสองปีสามปีเนาะ
อืม สองปีสามปีแพงแล้ว
พี่เลือกเอาไหมนักธุรกิจไปไปเวไปการ
เอาไว้ไปงานดองแล้วโกโก้เนี่ยหวาวบ่
พอได้เดี๋ยวพอได้คือได้เนี่ย
อืมเราได้แต่ขี้แบบนั้นแต่สิ
แขวน
ไปโอดมูดซื้อได้ในนั้นอะไร
เอากระเจกับบัวเฮาส่งๆได้แขวนได้ต้อง
โอ้
อืม
โซ่ได้
แน่นอนเลย
อืม
นี่แขนโอดมูด
ไอ้แซ่ตัวซื้อมาใหม่คือ เหมือนยังแขวนอยู่เลย
อืม
กระเจปะกระเจแบบนั้นเนาะกระเจกระเจลูกเด้ของแซ่
ว่า เอาเพิ่นบ่ขับนะ
อืม
เพิ่นขับบ่รถรถน้องรถไอ้
อืม ไอ้แซ่นะ
รถมันหรอวะ
รถเล่าหรอปะ
รถลูกสาวนั่นแหละซื้อ
อืม
เพิ่นลูกสาว
กีตาร์เด้
เออ
โอ้
ผู้ไปขีดยาง
เฮ้ยคักแท้
โอ้ยังเนาะ
เออ
ยังนะ รอสิบสาม โมงสี่โมงเป็นไปเลาะเราไม่ได้ไปเลาะไป
นี่มันขึมมันก็ยาก
มันทำไปปูมันแล้วมันเหรอ
อืม ไข่ตัวนี้ มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมาต้มอึ่ง ต้มอึ่งอยู่บ้านหางมานี่
มาตัวนี้จนเปื่อยเนาะ ฮะ
โอ้โห
เห็นอีกย่อลูกอึ้งอย่างใช่หรอ
อึ้งไปเพ่นนี่ตั้งฮะ
อืม
อึ่งแล้วก็ชื่อว่าอึ่งเป็ดด้วยเนาะ
อึ้งเป็ดอึ้งมะแดง
อืม หองหองเป็ดเป็ด แป๊กแป๊กแป๊กหอง
เฮ้ยขึ้นมาขึ้นนี่ให้กินเดี๋ยวฮะให้กินวะ
มันจะลง
เหมือนเงินหองขึ้น
น้ำเท่าไหร่น้ำลายมันลงไปบ้างดำเท่านั้น
อืมร่องอ้างคือกันสิเนาะ
โอ้ยเบ้ามันลายอันนี้ลายๆก็มู
อืมก็ยังว่าอยู่อยู่เทิงบกได้นี่นะ
มันจะได้ลง
อืม
น้ำมาแห้งฟู น้ำมาลายฟู ล่ามเฉลยหายเขานะโอ้ย นั่นละ บางมีสลามมีเพื่อแล้วอยู่หันละ
เห็นเขาว่าลองดู
กลิ่นมุมมุยขนาดนี้พี่จาไปเลย
สูตรน้ำก๊อกก๊อกกับเสื้อเสื้อเข้ามาโห้ยเสื้อเขา เป็นลายแตะเลยหมด เยอะข้าวดึกๆเห็นนะโอ้มันกินหมดแล้วได้นะนี่นะ ต่อ
เป็นทหารเป็นนอกแต่ทหาร
อ๋อเลย
โง่หรือเปล่า
อ๋อได้ตั้งปีแล้วสองปีแล้วเนี่ย
สองปี มาจากกว้างผมว่าอ่ะคนนี้ ใช้เงินหลายหรือบ่
ที่เปิดบ้างเนาะ อ๋อทหารเนี่ยแม่มาขอเจ้าไปจกใบแดงใบดำไหมเฮ้ย
อ่านเกณฑ์เหมือนกัน
เออ
สองปีโทษ แล้วเขาไม่ไปนะวัยรุ่น <laughs> มันไม่ไปเลย
สองปีอยู่เนาะ
อืม
มันเขามีอย่างนั้นนะโหเนาะ อยู่
กฎระเบียบเขานั้น
อืม
สิบแปดแล้วต้องเกณฑ์ทหารแล้ว วิทย์เกณฑ์ทหารแล้วก็บวชอีก คนไทย
ผมก็จะเนาะ
บวช
อ้าวไปอยู่เคยวัด อ๋อฮอดเทศกาลโบสถ์มาแต่ละ วันเสาร์วันอาทิตย์
บอกว่า
กองเหย้าทั้งดนตรีทั้งบุรเซพุทธรุตมาแห่มา คือเห็นบ้านเฮาแห่สามรอบหมดแล้วเข้า
จากปีอยู่เขาบดนะ คุณ
บทน่าเดียวเลยสิ
นะอายุเขานะ
ประมาณ
แม้พรรษา
ปี
อืม
แม้ภาษาปี
เป็นตะม้วนเท่าไหร่
บวชแล้วจะเอาไม่ได้
โอ้
เอาแห่มาเป็นตะม้วนเลยเสียงขึ้นเลยสุดรถ
แรกพอบดนะอายุเขาทราบไปอยู่ไหมเนาะ
แทนนมเมเด้
อืม บดต้นชาติเป็นคุณ
คนไทย อืม แทนบุคุณแม่
มาจุฟังเฮาคือเห็นเลย
บ่มีนะ
มีแต่บดแก้บะ
เฮาลูก
เจ้าอันนั้นมาจากเนาะบดแก้บะมาจากเนาะ
เรียกว่าเฮาเฮาเผอิญ บวชแกบะ
อืม
เขามันต้องบวชนั่น บ่แล้วจะไปคุกคนนะ
พวกคนดังๆเห็นพวกคนเลย
บนฮะ สองทิศ
อืมก็ซิกไว้เท่านั้นละ ว่าจะซิกนะ
เอาไฟทหารนี่กันเนาะ
แล้วทหารและสองปี
นี่มาตับไส้มันเหรอ
อืม
เห็นไหม
เห็น
เห็นไหม
บอกกินแต่พุ่งนะฮะ
เฮ้ยตามีเมาจะกินนะพุงมัน
ต้องเอาเบิ่งคลิปเขานั่นก็ เมาเต็ม
อืม
แม่เรากิน
ไป บอกจะเสียว่าดังกัน เฮ้ย คือ ใจจะงับงับงับถึง อืมเดี๋ยวดูดู
เอากินต้มอึ่งก็อิ่มไปที่เรียบร้อยทุกคนนะ เดี๋ยวพักผ่อนจังหน่อย คำๆจะได้เจอผ้ามักโหลไปหาเลาะอีพวก ผ้ามักโหลไปหาโคลนใกล้ป้าอี หมอนี้โชคดีอาจสิเจอแล่นคนนะเอาเดี๋ยวติดตามกันไหม คลิปคำๆทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อน ขอบใจที่รับชมแต่ต้นจนจบด้วยทุกคนเด้อ อย่าลืมกดตามกดแชร์ให้ด้วยทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า